มาถึงเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมเตรียมมาแล้วสองวันครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูดเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัด เป็นเรื่องราวของนพพรวิเคราะห์นะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจครับ อยากจะพูดแต่ว่าเวลาไม่เอื้ออำนวยให้พูดครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับขอพูดถึงเรื่องนี้นะครับซึ่งคนที่เขียนนี่คือคุณซูมจากไทยรัฐนะครับ เป็นการพูดถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับ ก็พูดตามตรงว่าคือการที่ประเทศจะมีการพัฒนาหรือแม้แต่ธุรกิจเองจะมีการทำมาค้าขายต้องมีการทำแผนครับซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นทั้งแผนระยะสั้นแผนระยะปานกลางแล้วก็แผนระยะยาว ก็คือถ้าเผื่อแผนหนึ่งปีนี่ก็ถือว่าเป็นแผนระยะสั้นแต่ว่าถ้าเผื่อแผนระยะปานกลางนี่ก็คือประมาณห้าปีแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นแผนระยะยาวนี่ก็ประมาณยี่สิบปีครับ ทีนี้แผนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับก็คือแผนระยะปานกลางก็คืออยู่ที่ประมาณห้าปี คนที่ยกร่างนี้ก็คือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งเราเรียกย่อว่าเป็นสภาพัฒน์ แต่ว่าการยกร่างของสภาพัฒน์ไม่ได้ทำเพียงแค่หน่วยงานเดียวนะครับ มีองคาพยพหลายฝ่ายมาร่วมกันออกแบบพัฒนานะฮะวางแผนร่วมกัน อย่างผมเองก็มีโอกาสได้รับเชิญไปร่วม นะฮะวางแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปดครับเมื่อหลายสิบปีก่อนครับก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับสภาพัฒน์นะฮะสองครั้งสามครั้งครับ มาล่าสุดนี้ครับทางด้านคุณซูมได้เขียนเอาไว้น่าสนใจบอกว่าเป็นอันว่าประเทศไทยเรายังคงมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำหรับใช้เป็นคู่มือในการพัฒนาประเทศสืบต่อไปนะครับจากถ้อยแถลงของท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกก็คือคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคนนี้ก็เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยนะฮะเป็นสส จังหวัดศรีสะเกษครับนะฮะ คุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ ท่านรองโฆษกกล่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่าในการประชุมครม.ครั้งล่าสุดที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามครับก็คือครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับที่เสนอโดยสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพร้อมทั้งมอบหมายให้สภาพัฒน์นำร่างดังกล่าวนี้ไปเสนอต่อรัฐสภาเพื่อทราบอีกทางหนึ่งด้วยหลังจากนั้นท่านนายกเองก็จะนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้ใช้แผนพัฒนาฉบับนี้ต่อไปครับ และก็ต่อมาท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในประเด็นเดียวกันก็คืออีกครั้งหนึ่งโดยย้ำว่าแผนของสภาพัฒน์ฉบับที่สิบสามนี้มีวัตถุประสงค์หลักในการที่จะพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในที่สุดก็คือว่าเราจะต้องหนีออกจากกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางให้เร็วที่สุดครับโดยท่านเองก็อธิบายด้วยว่าแผนพัฒนาฉบับนี้ออกแบบมาจากรากฐานอยู่สี่ประการนะครับได้แก่หนึ่งคือเน้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ความสามารถในการลุกขึ้นโดยโดยเร็วครับหากมีการสะดุดหกล้มเพื่อให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้ตลอดครับ สาม เป้าหมายของการพัฒนาแบบยั่งยืนของสหประชาชาติ สี่ การพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็เศรษฐกิจสีเขียวที่เรารู้กันในนามของคำว่า บี ซี จี โมเดล ครับ ทางนี้พลเอกประยุทธ์ได้นำตัวเลขเป้าหมายรายได้ประชาชาติต่อหัวนะครับต่อคนที่แผนเขียนไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ต่อหัวต่อคนของคนไทยเราอยู่ที่นะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท และจะให้เป็น นะครับ สามแสน บาทต่อหัวต่อคนต่อปีครับ นี่คือแผนตั้งเอาไว้นะครับ ท่านและก็รัฐบาลก็จะต้องพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวครับส่งผลทำให้สื่อหลายสำนักต่างก็นำไปพาดหัวบอกว่าประยุทธ์ตั้งเป้ารายได้ต่อหัว สามแสน บาทต่อปีครับ อ่านข่าวนี้แล้ว จบนะครับทางด้านคุณซูมเองก็รู้สึกใจชื้นครับที่ประเทศไทยของเรายังมีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศต่อไปครับดีกว่าการที่ออกเดินทางไปข้างหน้าแบบไม่มีวัตถุประสงค์ไม่มีเป้าหมายหรือว่าแนวทางของการปฏิบัติที่จะนำมาใช้เป็นคู่มือในการเดินทางเอาเสียเลยครับการมีแผนนะครับเพื่อตั้งความหวังเอาไว้ว่าเราจะมุ่งหน้าไปทิศทางใดนั้นอย่างไรก็ดีกว่าการเดินไปดุ่มๆครับอย่างใหม่เจริญปุระนะฮะเดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายนะครับ อย่างแน่นอนครับดีกว่าไม่คิดไม่ฝันไม่คาดการอะไรล่วงหน้าเอาไว้เลยครับการที่เราเดินไปดุ่มๆไปแบบลูกเดียวแบบคนประมาทเลินเล่อหรืออะไรทำนองประมาณนั้นครับ หลายๆท่านก็บอกว่ายุคใหม่เขาเลิกทำแผนกันแล้วคุณนพรนะครับไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วสิไม่เห็นมีประเทศไหนทำแผนพัฒนาประเทศกันเลยนะครับ ก็อาจจะจริงที่เขาอาจจะไม่มีการจะทำแผนสี่ปีห้าปีแบบเราแต่ถ้าเผื่อไปดูลึกๆในแต่ละประเทศนะครับล้วนแต่มีการศึกษามีการวิจัยมีการมองไปในอนาคตผ่านทางด้านมหาวิทยาลัยต่างๆผ่านสถาบันต่างๆโดยจะมีพรรคการเมืองต่างๆหรือส่วนราชการต่างๆนำไปใช้เป็นนโยบายและก็เป็นกรอบเป็นทิศทางของการจัดทำงบประมาณระยะสั้นและก็ระยะยาวอยู่ตลอดเวลาครับ ของเรานี่หันมาใช้วิธีการแบบดั้งเดิมโดยการจัดทำแผนครั้งละห้าปีซึ่งก่อนจะทอนลงมาห้าปีก็ต้องมองยาวไปถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีด้วยครับ ไม่ถือว่าล้าสมัยหรอกครับโดยเฉพาะการจัดทำแผนซึ่งมีการระดมความคิดจากผู้คนในวงกว้างทั้งในกลุ่มนักวิชาการข้าราชการภาคประชาชนนะครับภาคเอกชนอื่นๆอีกมากมายอย่างที่สภาพัฒน์ใช้มาโดยตลอดรวมทั้งแผนนี้ด้วยครับคุณซูมเองก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ล้าสมัยเด็ดขาดนะครับ ส่วนที่บิ๊กตู่ท่านแถลงอย่างหนักแน่นรักว่าท่านเป็นคนที่กำหนดหรือว่าทำแผนเสียเองนั้นก็อย่าไปถือสาท่านเลยนะครับก็ถือว่าให้โอกาสท่านก็แล้วกันเมื่อแผนฉบับนี้ผ่านคอรอมอในยุคของท่านท่านจะอ้างนู่นอ้างนี่ก็ปล่อยท่านไปเถอะอย่าไปถือสานะครับ คุณซูมเองเพียงแค่อยากจะกราบเรียนความจริงเท่านั้นว่าแผนฉบับนี้นะครับได้มาจากการระดมความคิดความเห็นของผู้คนหลากหลายหลายพันหลายหมื่นทั่วประเทศซึ่งคุณนพพรเองก็เคยมีโอกาสนะครับไปร่วมวางแผนด้วยก็คงจะมองเห็นภาพ มันเป็นความคิดที่ตกผลึกของคนที่มีความรู้ความสามารถและก็มีประสบการณ์ของจำนวนมากครับพอที่จะอนุโลมได้ว่าเป็นแผนของชาติที่แท้จริงครับ เป็นแผนที่ทุกฝ่ายควรจะใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศไม่ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็ตามและก็ในช่วงเวลาห้าปีจากนี้เป็นต้นไปฝากไว้ด้วยนะครับหากบุคคลใดท่านนั้นขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วบังเอิญไม่ใช่บิ๊กตู่นะครับกรุณาครับนำเอาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามมาอ่านมาศึกษาด้วยเพื่อที่จะใช้เป็นทิศทางของการบริหารประเทศต่อไปครับน่านี่คือคุณซูมท่านก็กังวลใจห่วงใยในเรื่องนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและบังเอิญว่าคุณซูมก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะฮะผมเองก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นเราเองก็เห็นความสำคัญของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับเห็นด้วยนะเป็นอย่างมากครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราแล้วนะครับต้องการที่จะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับเพราะว่า Easy นี้เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรครับสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับสามารถเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลสามารถที่จะเลือกเติมได้ครับเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาหรือว่าจะเป็นทางด้านอุบลวีนานันท์นะครับตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องราวของริ้วรอยนะครับบนใบหน้านะครับนั่นคือหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะครับมีรอยตีนกาเหยียบนะฮะเหยียบย่ำที่หางหางตาครับและทำอย่างไร แนะนำครับเลือกใช้เซรั่มดุสิตาครับซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนอุบลเรานะครับเป็นการสกัดเย็น จากทางด้านงาดุสิตา และก็ไม่มีการใช้สารเคมีแต่ประการใดครับทำให้ไม่ระคายเคืองสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและก็กลางคืนครับเป็น Natural Skin Care ครับและก็ซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า วินาทีครับซึ่งเขาก็จะมีทั้งเซรั่มที่ดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายและก็ดูแลผมรวมทั้งโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดด้วยถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนศรีทองวิไลผมเองใช้มาถึงหนึ่งปีเต็มนะครับ ดูนะหน้าตาผมนี่อันนี้อายุหกสิบกว่าแล้วนะนะฮะหน้าตาหกสิบกว่าแล้วแต่ว่าหน้าตานี่ดูว่าหน้าผากไม่มีรอยเหี่ยวย่นหางตาไม่มีรอยตีนกานะครับมีเพียงแค่รอยยิ้มนะครับซึ่งก็อาจจะมี <laughs> อาจจะมีรอยหยักบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่ามั่นใจเพราะว่าใช้มาหนึ่งปีเต็มแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเผื่อใครที่ใช้เซรั่มผมนะครับผมนิ่มเป็นธรรมชาติครับนะฮะแล้วก็ทำให้ผมร่วงน้อยลงด้วยครับผมอ้าวเลือกใช้เลือกซื้อได้ครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับเผื่อใครที่มีความอยากจะซื้อ เอ่อทางด้านอัฐบริขารไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธานะครับเลือกซื้อที่ร้านอุปถากสาขาสองครับถูกทำถูกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงครับทางด้านร้านอุปถากสาขาสองนี่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายบริขารตามพระธรรมวินัยมีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยทุกอย่างครับและก็มีทั้งสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์และก็สีกันขนุนถวายพระสายวัดป่าครับอยู่ที่บ้านหัวเรือนะครับโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ร้านอุปถากสาขาสองนะฮะอยู่ที่บ้านหัวเรือครับเวลาหมดแล้วครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพร พันธุ์เพ็งพรุ่งนี้เช้ากลับมา หกนาฬิกากับสิบนาทีนะครับ สวัสดีครับ